โอเคนะผมถ้าคลิปนี้ผมเมาๆนิดนึงก็ต้องขออภัยนะผมที่ว่า <laughs> มันรีบอัดแล้วก็รีบทำให้มันเสร็จนะผมก็ต้องขอโทษมาที่นี้ด้วยนะถ้าผมพูดอะไรผิดไปในคลิปนะครับผมก็เพิ่งมารู้ตัวตอนตัดต่อนี่แหละ <laughs> เหนื่อย โอเคนะผมไปชมคลิปกันเลยดีกว่าก็ผมพูดอะไรผิดก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะโอเคครับผม อ้าวอันนี้กดอ่านไว้อยู่เหรอเนี่ย อ่าไหนก็กดอ่านไว้แล้วก็โอเคครับกลับสิกันด้วยนะอยู่ผม NamoOk Game นะผมวันนี้ก็ จะมาทำคลิปส่งงาน อาจารย์อีกแล้วนะผมนะก็เป็นอันนี้เป็นวิชา พละศึกษานะผมไม่ใช่สุขา <laughs> จะพูดสุขาอีกแล้วชิโอเค ก็นะผม โอเคครับกลับสิกันด้วยนะอยู่ผม NamoOk Game กับคลิปอ่าแบบฝึกการออกกำลังกายเอ้ยแบบฝึกการเคลื่อนไหว เพื่อนำไปเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะผมนะซึ่งก็นี่คือคลิปงานส่งครูอีกเช่นเคยนะผมถ้าผมพูดแบบนี้ <laughs> ก็โอเคนะผมอันนี้เป็นวิชาสุขาศึกษานะผมเอ้ยสุขา ก็นะผมก็เป็นคลิป อ่าแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดการเคลื่อนไหวเพื่อนำไปเล่นกีฬาบาสเกตบอลนะผมก็จะมีทั้งหมดสามรูปแบบนะผม รูปแบบที่หนึ่งก็คือการ อ่าสไลด์ นะครับผมสไลด์ข้างแล้วก็แบบที่สองคือสไลด์ข้ามแต่ว่าแบบว่าย่อเข่านะย่อประมาณนี้ นะครับผม แล้วก็แบบที่สามก็คือการสลับตัวนะผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายผมดี <laughs> คือผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยได้เล่นกีฬานะแต่ว่าก็ชอบ ในการเล่นกีฬาอยู่แล้ว แต่คือไม่ค่อยได้เล่น <laughs> นั่นแหละครับผม แต่กลับมาที่นี่เนาะ ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นการเปิดมุมมองใหม่ครับที่เป็น background ข้างหลังก็เป็นบ้านใหม่นะครับผม ถ้าใครอยากเห็นก็คอมเมนต์มานะครับผม <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ทำสามแบบนะครับผมแล้วก็ใครที่มีระบบเสียงอ่ามีลำโพงซ้ายกับขวาอาจจะได้ยินแบบว่าผม แยกกันนิดนึงเพราะตอนนี้คือห่างกันมากคือผมถือปากกา S Pen อยู่ก็เป็นชัตเตอร์ในการถ่ายทำในครั้งนี้นะผม โอเคนะผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไปทำกันเลยดีกว่าครับผมโอเคนะผมผมก็จะใช้ point จุดที่หนึ่งก็คือจุดนี้นะเป็น point เริ่มต้นแล้วก็ มาถึง point นี้ครับผมเป็น point ที่สองก็คือจุดสิ้นสุดนั่นเองนะครับผมในการ ทำในคลิปนี้นะครับผม ก็จะพูดนะครับเดี๋ยวหน่อยก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะว่าคือ ถ่ายหลายรอบแล้วนะครับผมวันนี้คือผม แยกมาถ่ายใหม่เพราะว่าคือ เมื่อวานถ่ายอ่าทำท่าผิดไป สองท่านะผมผมเลยตั้งตั้งใจมาอัดใหม่เลยก็ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่าแล้วนะผม ก็จะรีบทำให้เสร็จโอเคครับผม ไป โอเคมาเรามาทำท่าแรกกันดีกว่าครับผมท่าแรกคือการสไลด์ผม ก็การแขนขึ้น ก็สไลด์แบบนี้นะครับผม โอเคผมก็เริ่มทำเลยแล้วกัน นะครับผมมา ก็สาธิตเสร็จแล้วก็ไป นะผมก็ได้ทำไปทั้งหมดสามรอบนะครับผมคือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะไหน โอเคนะผมก็คือผมทำไปทั้งหมดสามรอบนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าผมทำท่านี้ผิดก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะผมคือ ผมดูหลายรอบแล้วคือมันแปลกๆคือ ผมจะขยับแปลกๆนิดนึง อ่าไกลประมาณนี้นะครับผม คือผมฝึก คือผมพยายามฝึกมาอ่าก็ก็หลาย ก็ก็หลายนาทีอยู่นะครับผมสักประมาณสิบนาทีกว่าก็ผมฝึก มาแล้วนะผมก็ผมได้แค่นี้จริงๆ ก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการส่งงานผมเลยต้องมารีบถ่ายนิดนึงนะครับผมโอเค โอเคนะผมส่วนท่าที่สองก็จะเป็นการย่อเข่านะผมก็ ย่อประมาณนี้ละ อ่ะประมาณนี้นะผม ก็จะขยับเหมือนกันเลย นะผมก็แบบนี้เลยโอเค อ่ะนะผมเรามาทำกันเลย นะผมเราก็มาถึงท่าที่สองนะแบบฝึกที่สองกันแล้วนะผมการสไลด์แบบย่อเข่านะผมโอเค ก็ผมจะย่อประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมในการทำเนาะอาจจะเห็นนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมขยับมา อ่ะไกลอ่ะผมจะย่ออันนี้เลยเพื่อให้เห็นว่าผมย่อเข่าจริงๆโอเคนะผม อ่ะเรามาเริ่มทำกันเลย โอเคนะผมท่าที่สองก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะผมถ้าผมย่อผิดอีกก็ไม่อ่านละพอ อันนี้คืออัดแก้รอบที่ หลายเทคแล้วผมไม่พูดลั่นโอเค แล้วก็มาถึงแบบฝึกที่สามแล้วนะผมก็เป็นการ วิ่งสลับข้างนั่นเองนะครับผมโอเคเรามาทำกันเลยดีกว่าครับผม เมื่อกี้คือเมื่อกี้มันมีเกิดข้อผิดพลาดผมก็เลยอ่านมาอ่านใหม่อีกรอบหนึ่งนะผมโอเคมา
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
โอเคนะผมก็ได้ทำเสร็จไปทั้งสามรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะ ก็ถ้าผมทำท่าไหนผิดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผม ก็ผมไม่เก่งพวกกีฬาแบบนี้จริงๆ หรือการออกกำลังกายนะผม ส่วนมากผมวิ่งแบบธรรมดามากกว่า ถ้าจะเป็นการออกกำลังกายนะผม โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ Goodbye and good night เหนื่อยนะอันนี้คือผู้ปิดท้ายคลิปจริงๆละนะครับผมก็สำหรับใครที่มีระบบเสียงลำโพงซ้ายขวาก็จะได้ยินนะครับผมอาจจะแบบว่าแปลกๆเรื่องคลิปนี้นะครับผม ก็ผมพยายามถ่ายให้มันดีที่สุดแล้วนะครับผมทำได้แค่นี้แหละครับ คือเดี๋ยวผมจะเปิด behind the scene ไว้ที่หลังนะครับผมเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะมาลงอาจจะมาลงหรืออาจจะมานั่งไลฟ์ดูให้ดู behind the scene เนาะก็คลิปนี้ถือว่าอัดมาหลาย take มากๆนะครับผม ก็เมื่อวานอัดตอนห้าโมงเย็นกับอีกครึ่งก็กว่า ก็คือหกโมงเย็นนั่นแหละครับตีไปกลมๆนะครับผม อันนี้คือส่วนเสริมของท้ายคลิปนะครับผม ก็ถือว่าคลิปนี้ผมพยายามทำนะครับผม ถ้าไม่ถูกใจท่านไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะผมเพราะว่าคลิปนี้ก็ตั้งใจทำให้มัน <laughs> ได้สุดก็แค่นี้แหละครับผมนะผมก็ทำได้แค่นี้แหละ ก็มาพูดแค่นี้แหละครับผม ก็ปิดท้ายคลิปเนาะก็ท่านใดที่อยากเห็นคลิปแบบนี้อีกก็บอกมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ เดี๋ยวผมหมดงานจากช่วงนี้ไปก็เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปแนวบอกให้มันอ่าแนว vlog ให้มันมากขึ้นนะผมเพราะว่าคือก็อย่างมันช่องเบิ้ลสิเออมีเบิ้ลไปเออนั่นแหละ ผมไม่รู้ว่าใครได้ยินหรือเปล่านะเสียงรถคือเสียงมันดังมากนะผม ก็ใครอยากเห็นคลิปแนวนี้หรือว่าคลิปเกี่ยวกับบ้านนี้ก็มาเม้นไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะผมเดี๋ยวผมไปนั่งอ่านเนาะผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วเพราะช่องผมก็ไม่ได้ดังมากเนาะสองร้อยสี่ sub ก็ถือว่าสุดยอดมากนะผมแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่กดติดตามนะครับผมหน้าทั้งหน้าใหม่ทั้งหน้าเก่านะผม ก็ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นนะผม ก็ถือว่าคือพยายามให้ตอนนี้ก็พยายามให้ตัวเองเลิกขี้เกียจนะผมให้ให้หันมาทำงานทุกงานที่ทำได้นะผม ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีคลิปลงแนวแบบใหม่ๆมากขึ้นนะผม ไม่ใช่แบบว่าบอกแค่ถ่ายคลิปงานส่งครูนะผมก็จะเป็นอ่าแบบถ่ายส่วนตัวนะผมแล้วถ่ายแบบทำรายการอาหารบ้างหรืออะไรพวกนี้นะผมเพราะว่าคือผมอยากให้ช่องผมแบบว่าอยู่ในแนวเดียวไงคือการเล่นเกมก็ตอนนี้คือช่องเล่นเกมผุดออกมาเยอะมากนะผมสตรีมเมอร์หน้าใหม่บ้างนะผมก็คือมันทำให้การทำ YouTube มันยากขึ้นไปเรื่อยๆนะผม คือตอนนี้ใครๆก็เป็นยูทูบเบอร์ได้นะครับผม เพียงแค่ทำคลิป อยู่ที่ว่าคือคุณทำคลิปแบบว่าถึงไม่ค่อยน่าสนใจแต่ถ้ามีคนมากดติดตามก็คือการ support คุณแล้วนะผม ถ้าให้พูดในมุมมองของยูทูบเบอร์เนาะนี่ผมก็ทำ YouTube มา อ่าถ้าไม่พูดก็หกปีนะครับผมก็ทำมานานนะผมทำตั้งแต่ตอน หน้าช่องสามแรกๆเลยนะผมก็ตอนนั้นมีไอดอลเป็นลุงพีนะผมรีพุงนั่นเองนะครับผม ก็ไปตามหาช่องเอาเองนะครับผมช่องลุงพี คือเขาพากย์คลิปได้สนุกเอ้ยเขาพากย์เสียงได้สนุกนะผมในคลิปเนาะ ก็เขาทำแบบว่าทำไมครับเป็นแบบรูปแบบการ์ตูนผมก็เลยแบบว่าเฮ้ย ยูทูบเบอร์เป็นง่ายขนาดเอ้ยยูทูบเบอร์เป็นง่ายขนาดนี้เลยเหรอแค่แค่เอาคลิปมาลงแต่จริงพอมาทำมาหลังๆมาก็โหก็เริ่มเข้าใจความยากขึ้นนะครับผมแล้วคือยิ่งเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็คือแบบมียูทูบเบอร์หน้าใหม่ผุดออกมาแบบ เป็นดอกเห็ดนะผมขอพูดคำนี้แล้วเป็นดอกเห็ดแบบเยอะมากคือแบบโอ้โหผมจะทำคลิปสู้กับเขาไหวหรือเปล่าคือแต่นี่คือช่องผมก็ยังตัดต่อแบบกากาอยู่ไม่แบบตัดต่อเทพเนาะ ก็ใครที่มีทฤษฎีการตัดต่อที่ดีก็มาสอนผมได้มาบอกผมได้ในทุกอย่างนะผม คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะผมอันนี้คือปิดคลิปจริงๆละ แล้วผมก็บ่นท้ายคลิปเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพิ่มกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ Goodbye and good night ก็ ก็ถามอยากสอนใครที่อยากให้ผมมาบ่นอะไรแบบนี้เดี๋ยวผม นะเดี๋ยวตั้งกล้องไลฟ์เนี่ยนั่งพูดตรงตรงนี้ก็ได้นะผม โอเคบาย โอเคนะผมก็ผมเพิ่งมาเห็นตัวตนของผม ตอนตัดต่อนะคือเมาทั้งคลิปมากคือผมก็เพิ่งรู้ว่าเออไม่กูกูไม่เมาอะไรขนาดนี้วะ นะผมก็คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนิดนึงก็ต้องขออภัยนะพอนี่คือท้ายคลิปจริงๆละ ก็คือพออัดไปปุ๊บเพิ่งมารู้ตัวตอนตัดต่อว่าโอ้โห มึนทั้งคลิปคือแบบเหมือนผมรีบตัดต่อเกินไปเนาะรีบทำงงทำงานเกินไปก็หน้าผมตอนนี้ก็นั่นแหละตีมาอัดอยู่ข้างหลังแล้วก็ขาตั้งกล้องยังอยู่ตรงนั้นตรงนั้นอยู่เลย นะผมผมก็ยังไม่โละนะผมก็ผมมาพูดท้ายคลิปจริงๆละก็คือคลิปนี้ผมเหนื่อยแล้วก็ผมรู้สึกเขินๆนิดนึงคือมันเป็นการทำอะไรที่มันแปลกแปลกใหม่เกินไป ผมก็พยายามเดี๋ยวผมจะครั้งหน้าผมจะทำให้มันดีขึ้นนะผมถ้าครูสั่งงานอะไรมาแบบนี้เดี๋ยวผมจะพยายามปรับแก้ไขเนาะคือแบบ ผมทำแล้วคืออันนี้ผมเอามาลง YouTube ไงส่วนเพื่อนๆคนอื่นคือผมไม่รู้ว่าคือเขาจะเอาไป ทำลงในกลุ่ม Message หรือว่ากลุ่ม ไลน์ คืออันนี้คือผมไม่รู้จริงๆนะครับผมคือตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้ากลุ่มแล้วผม add ละอ่ะผม add เฟซครูไปแล้วผมรอรอเข้ากลุ่มอย่างเดียวนะผมตอนนี้ ก็ลิงก์นี้จะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม ไลน์ ก่อนนะผม คลิปนี้เนาะคลิปนี้จะเข้าไปอยู่ในกลุ่ม ไลน์ นะครับผมก่อนผมตั้งใจทำให้ที่สุดแล้วนะครับผมก็ได้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูในตอนหน้าจอโทรศัพท์กันเลยนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในของการตัดต่อของผมเลยแล้วกันเนาะผมคือผมเพิ่งรู้ตอนจริงๆครับผมก็คือผมเพิ่งมารู้ตัวตอนตัดต่อจริงๆอ่ะ คือท้ายคือต้นคลิปผมทำอะไรก็ไม่รู้ของผมคือแบบ พูดแบบไอ้มึนๆก็ไม่รู้ เนี่ยคือแบบฝึกแบบฝึกหัด ก็คือแบบฝึกทักษะไม่ใช่เหรอ นะผมผมก็มาเมานิดหนึ่งก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคือมันเขินคือดูดิเราทำอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเหมือนคนบ้าๆบอๆมามาทำแบบคลิปแนวออกกำลังกายคือถ้าเป็นเพื่อนผมอ่ะ อ่าอีกคนหนึ่งอ่ะคือเขาทำได้อยู่ละไอเอ็กซ์ไซส์บอมได้เอ่ยชื่อช่องเลยดีกว่านะครับผมก็ใครที่อยากไปกดติดตามเขาก็ไปกดติดตามได้นะผมก็เป็นช่องที่ดีคือผมก็ไม่ดูคลิปเขาแล้วล่ะแต่ก็ตอนนี้ก็หันมาทำคลิปของตัวเองให้มันหนักแน่นมากขึ้นนะครับผม ก็ผมทำได้แค่นี้จริงๆครับคือผมไม่รู้จะตัดอะไรลงจริงๆเนาะเพราะว่าคืออะไรแบบนี้คือผมไม่ค่อยได้ตัดต่อคือปกติผมตัดต่อแค่เกมไงคือวันนี้ผมก็อัดคลิปอ่าตัว แอล แอล Virus ไปแล้วนะครับผมก็นั่นแหละผมคือจะเอาการตัดต่อสไตล์ก็จะเอามาตัดจาก แอล แอล Virus เลยนั่นเองนะครับผม คือผมเพิ่งตัดคลิปนี้เสร็จตอนอ่าสิบเอ็ดนาฬิกาหรือสิบสอง ไม่สิบสองดิสิบสี่ ไม่สิบสามก็สิบสี่นาฬิกานี่แหละครับผมนะ คือมันน่าจะสับสนกับ แอล แอล Virus ก็เลยแบบว่าพูดอาจแปลกๆนิดนึงเพราะว่าคือเพิ่งเล่นเกมไป นะครับผมแล้วก็รีบมาอัดคลิปเลยเพราะว่าคือสิบโมงเย็นปุ๊บหุ้ย แดดก็ไม่ได้แรงมากก็ผมรีบมาอัดคลิปเลยคือแบบมันมันก็แดดแรงอะตอนอัดคลิปแต่ก็มันไม่ได้แรงมากนะผม ก็คลิปนี้ถือว่าผมพยายามให้มันทำได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วนะครับผมโอเคครับผม ได้ครับ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ Goodbye Good night อันนี้ของจริงละ อันนี้แปลของจริงละนะครับ